แล้วว่ากันต่อไปวันนี้เริ่มต้นท่านผู้ชม
ค่ะ
เมื่อวานนี้เพิ่งได้ทราบว่าเกิดเหตุปะทะเดือด
อืม
วันที่ สิบหก ธันวาคม
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เป็นเหตุปะทะที่เชียงราย เป็นเจ้าหน้าที่กองกำลังผาเมืองของเรา ปะทะกับแก๊งขนยาเสพติดข้ามแดนไทยเมียนมา และปรากฏว่าปะทะกันประมาณ ห้า นาที หลังจากเสียงปืนสงบ ปรากฏว่าพบ สิบห้า ศพ เป็นขบวนการขนยาเสพติด เท่ากับถูกวิสามัญทีเดียว สิบห้า ศพ ขณะที่ได้ยึดยาบ้าซึ่งบรรจุในกระสอบปุ๋ยที่ดัดแปลงเป็นเป้สะพายถึง สิบเจ็ด ใบ รวมจำนวนมากกว่า สอง ล้านเม็ดท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบหก ธันวาคมอย่างที่บอก ตอนนี้เนี่ยเขามีหน่วยที่ชื่อว่าหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือหรือที่เรียกว่า
หรือที่เรียกว่า Task Force สามสิบห้า ค่ะ
จากการข่าวมีกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาในพื้นที่
ลำเลียงยาเสพติดผ่านทางช่องทางม้งเก้าหลัง แล้วเข้ามาสู่พื้นที่ตอนในบริเวณบ้านปางมหันตำบลเทิดไทยของอำเภอแม่ฟ้าหลวงเชียงรายค่ะ
เพราะฉะนั้น
ชุดเคลื่อนที่เร็วเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมือง ร่วมกับกองร้อยทหารม้าที่หนึ่งจัดกำลังพลเฝ้าตรวจนะคะ จนกระทั่งประมาณหนึ่งทุ่ม
ของวันเสาร์
พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ ยี่สิบ คนแบกเป้เข้ามาในพื้นที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเฝ้าอยู่ เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้น
แต่
บุคคลกลุ่มนี้ใช้ปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่ค่ะ มีการปะทะกันนานประมาณ ห้า นาที ผลการปะทะเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเนี่ยปลอดภัยนะคะ แล้วก็ตรึงกำลังคุมพื้นที่โดยรอบบริเวณจุดปะทะ พอเข้าไปตรวจสอบพบว่าคาราวานยาเสพติดเสียชีวิตในจุดปะทะ สิบห้า คน
สิบห้าศพนั่นเอง
นอกจากนี้ยังพบกระสอบปุ๋ยดัดแปลงลักษณะเป็นเป้สะพายหลังแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ สิบเจ็ด เป้ แล้วข้างในเนี่ยมียาบ้าเป้ละ หนึ่งแสนสองหมื่น เม็ด รวมทั้งหมดก็คือ สองล้านสี่หมื่น เม็ด
นี่น่าจะเป็นการปะทะกับการลำเลียงยาเข้ามา ซึ่งน่าจะเป็นจำนวนที่ถูกวิสามัญในคราวเดียวกันมากที่สุดครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือครั้งเดียวปะทะกันห้านาที สิบห้าศพท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ผู้ช่วยผบตรรักษาราชการเลขาธิการปปส พลตำรวจโทภานุรักษ์หลักบุญ ลงพื้นที่ ไปติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ชื่นชมกับการทำงานท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นภาพอย่างที่ต้องแจ้งท่านผู้ชม เป็นการปะทะกับขบวนการลำเลียงยาเราเคยเห็นบ่อยครั้ง
ค่ะ
แต่จำนวนทีเดียวสิบห้าศพไม่บ่อยนะ
อืม
อ่ะและเราว่ากันต่อท่านผู้ชม